พี่น้องเอ้ย
ห่างเก็บไปห่าง
โอ้ มียังเด็กน้อยไม่ใช่ใช่นี่เหรอ ฮะ เอาเด็กน้อยมาใช่นี่
คนมาหาเงินไหม
เด็กน้อยไม่ใช่ใช่นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย จักเห็นหยังก็ลูกกลัวๆอยู่เด้เนาะอวยมาทางนี้ก่อนนี่เนาะ
เจ็บท้อง กินแต่แซ่บ
ตามนอค่านอคิงโอ้สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีเด้อแม่อ้วนสบายดีโดย
โอ้น้ำปลาต้องปลามีด
สบายดีติสบายดี
ต้องปลามีดก่อน
โอ้ย <laughs> ปามีดก่อนเฮ้ยบ่มันเป็นตาย่านนะยกขึ้นรถ
บ่ว่าเฮ็ดคลิปแปลกๆเลยแต่เก่านะเคยมีแต่มือแบบนี้แหละก็เอามีดพร้อม
สุดท้ายเลยนะ มีความดิ ผู้อยู่ใกล้ได้จิกระแวง
โถ
ย่านนะติ
เอ้ยตาเฮาก็มาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ได้แล้วคนเฮ็ดกินบัดนี้ บ่ต้องห่วง
คนเห็ดกินเค็มดิเฮ้ย
เนี่ยเด้อเฮ้ยนี่นะนี่นะนี่เจ้าจะคั่วบ่ไม่อ้วน
เฮ้ยเฮ้ย
นี่นะกำลังหมุนเข้าทงยางนี่
ได้พอดีต้มเนาะต้มพอดีแซ่บเฮ้ยฉีกรส
พอดีพอดีต้มชั่วหั่น
ต้มฉีกอะต้มบะโตติ ต้มฉีกรส
ต้มเปื่อย
เจอเพิ่นมาซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย
จะบอกข่อยสมมติว่าข่อยเฮ็ดนี่
จำน้องคัง
ไก่ไผ่นี่นะ
ฮะ เอาบ่ฮู้นะข่อยก็ได้
ห่าน
จับเอาเลยติ
ไก่สามีเพิ่นนะจ๊ะ
มันเนี่ยไก่คือกันเนาะ
ไปเจ้า ไปชิหาตามมันละผู้เฮ็ดกับบ่เฮงเนาะ
บ่อันว่าชวมเข้าทงยางนะก็ถามว่าเจ้าของเป็นไผชื่อเอาเลยนะ
บ่แล้วว่าเอาขยะมาถิ่มเด้อสิได้ เอาขยะมาถิ่มช่วยเสียเงินกันเด้อสิ
ตัว
เอ้ยตาเจ้าช่วยเนาะค่ะเห็นหยัง
ใส่ ลาบมื้ออื่นใส่ลาบมื้ออื่นเช้า
ลากไปใช้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ยันมันบ่มียันมีค่าบ่
แม่น
อ๋อ คันฉันเนี่ยมันมีค่า มีแต่ลาบกับบ่นั่นอีก
อยากมีค่าก็ปลูกเอา
โอ้ยแล้วได้ข่อยบ่มีค่าจำเว้ยนาข่อยบ่มีค่าเด้
มึงมีขายเฮาซ่าสนาจ้ะ
<laughs>
คนละครึ่งขาแล้ว เขาสิมาปลูกข่าวะ เขาสิปลูกข่าแล้ว
เจ้าก็มีว่าไม่อ้วนเฮือนเจ้ามีค่าอยู่บ่
มีอยู่
มีในหนึ่งบ่
มีน้อยนึง
มีในหนึ่ง
มีพอได้
นี่อ้วนพี่น้องเอ้ยน้องบิว
โอ้ไปดิน้องวัด
ปัตตาหลายผู้หลายคนอยู่มาซอยเวียกในงานมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ซอยค่ะ ตัวมันแข็งเฮาก็ให้อันนี้ นี่แหละมันมีท่อไปได้เนาะ นะ
บ่มี
น่ะสิใช่ท่อเนาะ
บ่มีเลย
มีท่อขึ้นคลองไปของหน้าไปเนาะ
ที่ทางนี้ก็ตำคาปกๆอยู่พี่น้องเลย
แม่น นะ มองทางแวะเขาอยู่นะน่ะสิใช่ท่อเนาะ ย่านยังไง โอ้ยังสิเห็นทางเลือดตัวกันดิ
อ่าทุกน้ำ
<laughs> เงียบไปเฮ้ยเงียบไป
ดูก็ยังคงไป
อย่างหน่อยเท่ากับมือหนึ่งเฮ้ย
ไปเรียกขมักเรียกขมักยาเลย
อยู่นี่ได้อย่างหน่อยเท่ากับมือหนึ่ง มือใหม่ก็เรื่องของเพิ่น เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วแล้วก็ล้างถ้วยบ่
ใช่
คือเมื่อเลย
อันนี้ก็ตั้งอย่างให้เฮาอันนี้ได้อเฮ้ยเนี่ยยังยักยังยักอยู่นี่บ่ได้ออกเด้
โอ้ยมันกระยะคือกันเนาะ
รู้จักมันฉลาดแล้วมันสะขยะเพิ่นเก็บเนาะ
เนาะ ตายไล่ก่อนจะข่อยเนาะตายข่อยสิได้เก็บขยะได้เอ้า โอ้ย อืม ข่อยรู้วิชาแนมอยู่ ยังคือมีสองสีเฮ้ย
เอาตัวแก่ก็ตัวอ่อนเนาะ
อืมมีคาแก่กับคาอ่อนพร้อมบ่
แม่น นี่
คันสิเอาคาแก่ได้ก็บ่ได้ยันบ่มีผู้เลี้ยง
อืม
ต้องมีคาอ่อนนำ
เอาเนาะ
อ๋อ โอ้พี่น้องหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำล้างผักล้าง
แล้วเดี๋ยวคนมาใส่เกิบเหยียบที่ตีนล่างอยู่
นั่นเนาะ
ม่วนแท้บิวนี่นั่งกินน้ำส้มนะไอ้ซิ่งนะ
อันนี้คือสิลาบปลาแท้เฮ้ยนี่ เนาะ
ตำให้มันมุนได้เฮ้ยให้มันเข้ากับเนื้อ
บ่ คือตำปลาสิลาบมานํเนี่ย อัน
เฮ็ดจั่วอยู่
มันก็สีขาวๆหั่นนะคือรถเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย
ใช้ไปกินอยู่ใช้ มันกลายไปแล้วหรือว่ามันลงมาหรือว่า
แม่นแล้ว เห็นอยู่เห็นไก่อยู่
เตรียม
เนาะเอามาจ่อๆหั่นนะยังเฮ็ดสะอาดสะอาดนะ บ่จี้อันจ่อๆยันบ่เฮ็ดสะอาดเนาะ
เราไม่ได้ขูดข้างแรก
<laughs>
ไป สไลเดอร์ไปจ้ะ
ปีมาใส่กับลาบไก่บ่
แม่อ้วนสิตำ
หึ
สิตำ ลาบไก่ก็มีหูเดียวนึงอีกสองหัวนึง
เอา
ใส่หัวก็ใส่ได้อยู่ติ
อืม
กันอยากใส่เด้
อืม
อยากใส่
อยู่รถบอกเราให้น้องในอยู่รถน้อง
กันอยากใส่ก็ได้อยู่ได้สองหัวเลย มุนจำได้มุนจนบ่ได้หยำเลยเพิ่นบอก
<laughs> มึงนี้เราถามนะพังนี้เราถามนะตอบแน่นี่ก็
บ่ได้หยำแล้ว
ให้มันละลายไปแล้ว
ให้มันไหลลวดลงเลยนะคือกินน้ำเนี่ยนะ
อ้าวเชื่อว่าอยากหยำพอดี
ไว้เด้ออยู่นี่
อืม
กินหอมหมดนะนะ
อืม เงี้ยตามเฮายังว่าคืออันว่าลาบปลานี่คือสิตามปลาสิลาบนะ
เดี๋ยวมันชาเขียวเพิ่น
ไปจะเอาจนทางโป่งเลย กล้ามขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นได้กล้ามแล้วผู้ต่ำ
ตามสิ
สักหน่อยกัน
มันอยากแก่เนาะอ่อนๆ
หาถ้วยมาใส่
กอกกอกกอกหาถ้วยก็เด้อ
ยางแล้วมันยากนะ
ถุงยางก็ได้
อย่างนั้นเนาะ
ทำไมตักใส่ถ้วยใส่ชุบใส่ถุงยางไว้ตู้ก็ได้
คิดเห็นตอนไปขี่นั่นตะกี้ติ
ไปได้ขี่หัวเตขี่หัวติ
ที่ว่าอันวาวฟ้าแสดงกันปวดหัวแล้วดิ ติดจะได้
เพราะอะไรคะปอ
เฮาบ่มีอยากหัวเฮา บ่มีอดีต
บ่ได้มีบ่วงบ่เฮ้ย
มีแน่เนาะ
ถ้าบ่มีบัว
บ่
แกตามคือเนาะ
จะเอาจักซี่แล้วนะ
บ่มีบัวหัวนั่น
จักซี่แล้วเฮ็ด
แต่ว่าแม่นอยากใส่
เอ้าบ่ว่าขูดจบเจืออยู่บัดสิเอาขึ้นแต่โคกกว่าเอามือจกออก
อยากใส่แหละ ว่าล็อกสิ
เออตอนขูดก็ว่ามีดยังขูดนั่นว่าความสะอาดแค่นี้อยู่เออ
เฮ็ดชะองสะอาดเจ้าบีติ ว่าพอสิเอาขึ้นจากโคกโดดอัน
ประจา
มือขวางแล้วบ่
เออ
เอาตัวดำๆลง
อันนั้นของเสี่ยวสุดท้ายนะ
อืม บ่อันยังบ่ได้แซ่บปานใดย่านบ่มาสะอาดก็เฮ็ดอันเป่าออกน้ำลายใส่นี่คักเลยนี่
มันบ่ออกกัน จำไรถูกบ่ ก็บ่เป็นตะกินแล้ว
คิดไปก็ยังไปกินนะ
โอ้ย แม่อ้วนยำได้อยู่บ่แม่อ้วนทำนี่เบิ่งดูหั่น
เออนั่นแหละสำคัญ
เออนะบ่
แต่เคี่ยวเขายังไม่ได้มุนขนาดนี้ติ
อืม หืม เอามาเบิ่งเจอเฮ้ยยำได้อยู่บ่เขียวนั่น โอ้ยาฉันอืมอืม
หัวเข่าจะใครนายหยาบมันแจ๊กบ่
ยังก็เพิ่ง งัวเฒ่าหน่อยเด้อ
เขาเคยเห็นคาเนาะน่ะตำมันยุ่มนะเว้ย
อืม อืม
อืม
หั่นเอามาตามแม่
เอาเงินมาตำบัด
ต้องมีออกมากระสีคิด น่ะหลายคนหลายคิด
ตำให้วัตถุหกนะแทน
หนึ่ง
อืม
อันนี้มันขึ้นโพดเวลากินนะเนาะกินกับเราอันนั้นนะ
นี่ หมาดปาก ตอนนั้นกินกับตำมักเดือนั้นเฮาจนหลาบเลยฮะนะ
มาเรือเนาะ ปาก
อืม
เอาชิมบ่ฮู้เรื่องเลยมัน
เป็นจั่งใดรถหุ่นบ่ฮู้เมื่อ
หมาดปาก
อ๋อตะกี้ว่าอันจะตรวจนะ
ร้อนหมาดปาก
กินค่ารถหุ่นได้ว่ากินค่า
บ่ย้านเจ็บท้องหั่นนะ
กินแค่ดินเดียวก็เป็นนะเนี่ยกินได้ลูก
บ่นอนเลยเนาะบ่ยอมนอนเลยเนาะ
โอ้หมูอ่ะ
นอกจากอยากนอนแห้งอีดีนี่นะ
ต่อไปเพื่อนจะได้ผามาวิญญาไปหาผามาแต่มันเป็นผามานี่
โมเมนต์ของคน
ว้าว ว้าวเหมือนของเขา
เลิกไปมาบอกมานำ
เออ
ตาจี้ยังไม่ได้มาเลย
ลืมนะ
มันกินแค่นมน่ะ
กินอยู่ มันหลุดหลอดอ่ะ
เออ
บัดมือแล้วนี่กองนี้ยังไม่ได้บัดถามมาดินใช่นะ
อ่าน เนาะ มันสีรถทุนนะกับพาบริษ
มีหมูดินได้นะ
เอาอยู่เรือนมันกินแต่นม
หมูมีหมูดินเด่นมาหน่อยหมูอยากกิน
เอาสิเต้าบาทเดียวบาทเดียวว่ากล่องหนึง
ข้าวเดียวนะกล่องนึง
ตัวนึงได้สิป้าขวดนมเสียสั่ง
ใหญ่ได้ปะ
ใหญ่เติบไปแล้ว
จังหวะอันนี้คือจังหวะอันผักลาบชีสนี่เนาะทางนี้ก็ตอกตอกทางนี้ก็ก๊อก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 ทางนี้ก็จัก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 
แล้วนี่คือแล้วอ่ะ
อ๋อมีหลายอันนั้นน่ะนะ
ลายระบบ
ทางนั้นผัดทางนั้นผัดชีเบาๆทางนั้นแก๊ดแก๊ดแก๊ดอยู่
หนึ่งคักหนึ่ง
ฉันไม่ชอบความรุนแรง
ทางนั้นผัดตอกตอกตอกคือคล้ายคือผักเอ็นมันในนั่นนะ
อยากกินข้าว
ทางนี้ผัดตอกตอกตอกเออ
ต้มข้าวต้มเนาะไว้
มีเอ็นมีกระดูกดิ ขาหน่อยสิติฮะ
มาพี่เราอยากกินศพใช้อันต้นม่วงอันเจ้ารัก
เบิดแล้วพูนอยู่อัน
เอ๊ะของเรา
ว่าหลายเฮ้ยพระเจ้าเราอยู่ใกล้เฮ้ยอย่าพ่ออย่าพ่อ เอ้ยอย่าพ่อหลายเฮ้ย
เขาเชียวก็ไปด้วย
ไป ไปสิเป็นโจรติ
ไม่ได้ขอพักผ่อนแน่นอนเนาะ
บอกกันวิทย์ว่าเขาว่าคงว่าคอนกันก็เอ้ย
เป็นโจร สิแต่งงานเจ้าสาว
เออเออ
พอมาตอนนี้มันจะเลยไปพัก
เนาะเออ
คนสาแลนความมือสิ
ตาย
ว่า
มือ
เออ
สิได้เป็นนางเอกว่าอันว่า
บ่ เออ
มากลายเป็นตัวร้าย
บ่อันจีอัน
สุดท้ายเขาไปเจ้า
ที่ผูกกผูกแขนแล้วก็อันให้มันมิดก้อนเลย
เจอว่าตี
เนาะเออแล้วยังหน่อยจนคนหลังมาว่าจะมาผูกแขนบ่เห็นเอาอีกแล้ว พูนอยู่
ทันแล้วตี
ใกล้ห้องน้ำของพุ่นน่ะนะ
ไม่แต่ว่า
ไปเห็นอยู่เลยแต่ว่าซื้อมามุงไง
เออ
อยากคนหลายๆใช่ไหมแต่อยาก
เฮือนไผจะมี
อยู่เพื่อนมีอยากได้
ให้ กินอันว่าหลายๆคนน่ะติ
เพื่อนเราอยากจะกินหลายๆ
เฮือนไผจะมีคิดแม่
หลายๆคนนั่นว่าไม่ได้มักม่วงแล้วนะอยู่เฮือนนอกว่า เอาชื่อมันไปเอางูไอ้เปิ้ลเลย
เออ
มันเสียต้นนมอยู่
เอามากินแล้ว
ถ้ามึงไปเอาต้นนมนะมึงเอามักม่วงอันม่วงแอปเปิ้ลอยู่เฮือนครัวมาเนี่ย
หลายๆคน มันหลายคนเลยแบบจับจับนะ
ขายเม็ดก็ได้
มากินอ่างข่อยอีกเลยเนาะ
เอาอยากกินดิ
โอ้ยกินกับมันคันงิกงิกงิกเฮ้ย
ให้แม่บุญคลืดมาอีกดิ
อดบ่ได้เลยติ
เบิ่นเต็มหน้าปลูดบ่แห้งเลยจ้ะ
เต็ม
ลุงเอาให้แล้วบ่หางใหม่นะ
ยังเดียวข้างใหม่ไม่ใช่อวยน้ำไม่ใช่เยอะมันนี่ก็ได้เนาะ
เอาเราบอกว่าเราไปหามืออันมือวันคานน่ะเราว่าเมื่อให้เงินเราเบิ่ง
อ๋อ ยังอยู่
ยังอยู่บ่เราให้
เอาไปหาอยู่ใช่
เอาเราไปหามือวันคานเนี่ย
เอาเป็นห้องเดือนหนึ่งในห้องเดือนหนึ่งเมื่อวันสินรับนี่แล้ว
เออแล้วเราว่าเบิ่งแล้วว่า
เป็นเดือนเลยนะ
ว่าเมื่อให้
ไปกวดเบิ่งคนโรคภูมิแพ้
อืม
เป็นทั่วกระตุนกระโตนขึ้น เป็นฟืนขึ้นบ่ได้หากระยุบลงหน่อยนึง
แล้วหามือในมือวันศีลอับนี่ได้
กินที่บ่อยากกันแดง
กินบ่ชองแพงเดียวชองแพงชามแพงเดียว
เราเอามือให้ลงก่อนนะว่ามัน
ทดสอบบังไฟเฮ้ย
ไปกับพี่บ่
ไผกับพริบรับบ่ได้เลยกันไผกับ
ทดสอบบังไฟ อันกระพริบมันมีเสไม่สีน้อยนึงจำนิดหน่อยนะใครยี่นอกกระพริบมันนี่รับบ่ได้ได้กระพริบ
รับบ่ได้
ถูก
บ่ได้แล้วกันไปกับพี่เพราะว่าบ่เคยอยู่กับไผกับพี่
อยู่บ่ได้ได้มันนั่นว่า
ตากะมัวตากะพางที่เฮ้ย
คือว่า
บ่ได้ไปบ่เป็น
เฮาย่างก็คืออยากล้มอย่างย่างไปบ่
เอาเงินให้บ่เฮ้ยเด้อ ผู้น้องบิวก็ดิ้นอยู่ชาเล้งผู้พี่น้องเลย อ๋อคือสิลอยมือแล้วข่อยเบิ่งนี่ตะกี้คือน้อยกว่านี้หั่นนะทำอิฐน่ะเพิ่นหันเจ็ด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 น่ะนะ
บ่นี่มันเกนะ ขาแข็ง แข็งปุ๊บเลย
งานแข็งได้ก็บ่ดีอ่อนได้ก็บ่ดีเนาะ
แค่ครั้ง เห็นยัง สิไปปลูกก็บ่ได้สิไปปลูกก็บ่ได้ เอาซะ ทำไมไปต่อยมันยมน่ะมาตำกิน
เคยตามบ่
เอา เพื่อไปต่อยฉันสิตำ
เอออันยังตรงเลยคันจ้องมีอยู่บ่
เอาได้อยู่บ่เฮ้ย เนาะเอาได้อยู่บ่มีอยู่คันจ่อง
มีคันจ้องก็ได้แล้ว หายค่ะพึ่งคันจ้องแล้วก็ทาง
อาดิน อาดิน
ของนำนะ
ใช่ต่อบ่น่ะ
บ่ให้เราจับไม้ข่อยจับอันนี้นะจับคันจ้องให้
แม่นบ่
ได้ยัง
<laughs> เราบ่ชอบ
เฮ้ยไม่อยากให้ใส่
เข้ากันก็ได้เฮ้ยกันว่าแห้งก็ได้
ปวดไปเยี่ยมไพ่แล้วซื้อ
ปวดนั่งว่าคือปวดเว้าใช้คันจ้องกันนะ
ตามคักเด้อ
ใช้คันจ้องกันใช้
ผู้อยู่ในพุ่น หากันจ้องกันเด้อ
บ่ เอาจ้องมาใส่
อ่ะเฮ้ยบ่มีหยังแล้วสิมอบให้กะ แต่นี่แหละสิมอบให้
อันนี้
ยันฮอนลงฮอนแดดนี่นะ
ไปก้างให้เจ้าสาวบ่นี่นะเฮ้ย
ยันฮอน
ก้างให้เจ้าสาวหรือไปให้กันตรงมังยม
ไปเอาบ่ลำยมกันมันจังนิยมชอบเอ้ย เด้ไม่แส่นี่ก็ได้อีนะอีนะเฮ้ยมีบ่ไม่แส่นั่น โอเคพี่น้องเอ้ยไล่แล้วน้อยใจ คันจ้องคันห่ม นี่อ้วนเอ้ยบ่มีหยังหลายข่อยก็มีของขวัญให้เจ้า เอา
อ๋อ
มอบให้เจ้า
ของขวัญบอก
เว้ย
ไปไว้เตียงกู
อ่าน มอบให้ยังบ่เอาอยู่
เอาอยู่ไว้เตียง
ว่าดอก
เอาสิเดี๋ยวสิไปตำหรอก
เอาฉันไว้เตียงนะใช้กระชามใครกลัวเฮ้ย คิดว่าดอก
ตามมาหูนี้
ว่านี่ได้อเฮ้ย ถามเพิ่นผู้เพิ่นสิตำเพิ่นเด้อ
ผู้คนจะไปตามผู้แรกดิ
ถามแล้วเพิ่นว่ามอบให้ก่อนเพิ่นว่า
ไปซื้อเอาแม่น้ำ ทางคุกให้เพิ่นเลยเด้อ
นี่เชื่อเอาอีกได้อเฮ้ย เนาะแช่นี่กระตรงกระตาน้อยแน่บ่ได้มีเนาะเฮ้ย เบิ่งกันเด้อ หานเค้กน้อยนั่นก็ค่าอันนั้น บ่มีดอก
อ่ะไปจับใส่ถุง มันบานบ่
เนาะเฮ้ยค่อยๆนี่เด้อข่อยยะบ่ข่อยยันข่อยแฮงบ่มีเงินหั่นน่ะ
ตัวเท่าไหร
จักเท่าใดแล้วข่อยก็บ่ฮู้ข่อยแฮงบ่มีเงินสิไปเสียให้เขา เฮ็ดนี่เขาฮัก เบาๆเด้อเฮ้ยเด้อ <laughs> บ่คันไปตามจะหันน่ะบ่ว่าหยังเฮ้ย บ่ได้เสียหยังดอกมีแต่เสียข่อยเองอ่ะนี่บัดของเขาเฮ้ย <laughs>
ที่แน่ๆนี่ห่วงโต๊ะ
ห่วงโต๊ะ บ่แม่นของข่อยคันว่าเพก็สิได้เสียเงินให้เขาอันนั้นก็เสียใครแน่ปีใดยามใดเฮามีก็ยังพอได้มาใจ
ตัวไหน
เอาพุ่นแล้วกี่ดินพุ่นแล้ว ตัวนั้นก็ได้ตัวไม้พุ่นก็ได้ตัวอันตัวหินนะ
ก็ได้แล้วหักย้อนดอก
บ่หักเงินดอกคน
ทำตาย
แล้วสิตามแช่มันงมอยู่บ่ บ่นเฮ็ดคักให้แน่ ลูกพี่ได้เฮ้ยลูกพี่ใหญ่ลูกพี่กลาง
ธรรมการคอยสั่ง
อ๋อท่านประธานกลาง <laughs>
ไปตามพุ่นเฮ้ยเขายัน
เพราะว่าเคยว่า
เออคือไปได้เอากระโตไปน้ำ
ข่อย ย่าน ได้เสียเงินให้เพิ่นมานะ หมุนไปแล้วนะบ่ต้องขอทงขอทางหมุนเลยพุ่น
บ่แล้วนักเลงเขาแห้งแล้ววะ
เรียนตัวอีกไว
หมุนไปชั่ว
อันนี้เราไม่อยากได้
เราย่านอันบ่มีข้าวกินเฮ้ย น่ะ ตายบังนี่พายที่เขาไงมางานดอกอันนี้
กันกับพามากินกับลาบไก่แล้ว
บ่ได้ยัดใส่ติ๊บข่าวมานั่งนอกแล้วสาว
ไก่อะไรยังกินข้าวน้ำอยู่ติปะ
อุ่นเลย
ยังอยู่ยังหมด
ลึกอยู่แล้วอันนี้ บัง
มากินเรือ
ก็ตับมันยุ่มแล้ว
โอ้ตะ
ยังอยู่ยังเขามาวางคำ
ให้มาอุ่น อุ่นแนวเลย
ขี่สองคนเพิ่นก็บ่ได้คิดหยังหลายหรอกเพิ่นน่ะ
ว่าอยากลาบไก่ลาบไก่
บ่
แล้ว
บ่
อยากกินตามมังยม
กินพี่ไปสิตาเจ้ามือให้ไฟกิน
เออ
นั่นจ้า
เออจุ๊บให้ตาก็ปั้นกันนะ
ผู้อยากส่งก็มีแต่คนมีผัวใช่ไหม
นี่คือการได้จะบอกไม่ขายมาอยู่มากเหมือนเดียว
อุ่นกันได้
บอก เพื่อมาอุ่นต้นหนึ่งต้นนี่เลย
เอาให้เจ้าให้ตามากินสิวะ ของเว้นนี่ก็มากินพี่
ใช้เตียงมีอันเดียวไอ้บอก
มีอันเดียวสองอันเท่านั้นนั่น สองอันก็ยืมเขาซ้ำตัวนั้นก็ได้
งอสิเฮียได้บ่เลย
ตายเฮ้ยติ
ดังเด้เนาะ
บ่ธรรมชาตินี่นะ
น้ำก็มีเขาปวดเขาก็ไปแล้วจะปล่อยมันเนี่ย
เฮียแล้วมันโมโหมือเอา
ธรรมชาตินี่นะบ่ต้องห่วงไม่อ้วนนี่
แห้งเปิดเพลงแห้งสบายเนาะ
เอากินนักกว่านี้ดิเฮ้ย
เขาบ่ได้เสียงเขาบ่ได้ยินเสียง
บ่ได้ยินเสียงติ
เปิดเพลงแห้งสบายเลยเต็มที่
อันทางสะดวกกว่าแน่เนาะ
เขาวางแผนไว้หมดแล้ว
หูดังมันหังบ่ได้สะดวกมันเจ้ามันจับ
บ่เป็นหยัง
หลายคนดิเฮ้ย
มันหลายคนเขาบอกว่าเขาเด้
จักเป็นไผแน่บ่ มันหลายคนจักสิเป็นไผบ่
เขาก็จักอยู่เหมือนเขาต้นเขาก็เมื่อนะเหม็น
<laughs> เขาก็บ่บอกว่าเขาต้นบัดนี้
ไปอยู่มาเหม็นตาจะต้นเมื่อนั่นแกว่า
หน้าเองผูก ไม่สักตื่นเลย โอ้ยเพิ่นก็ตกใจเพราะเพิ่นอยู่ว่า
อืม
ใจนิดหน่อยก็ตก
อืม
ตกใจเบิด
ตกใจเบิดเพิ่นว่า
ทางนั้นเราก็อยากนะมานั่งเฮียงเนี่ย
แล้ว
บิวว่าตกใจ
นะยังแต่ข่อยนะอื่นน้ำลายเอือกจังหน่อยเขาไปมัน พุ่นละไปนั่งนี่แย่พุ่นละให้เจ้ากินแล้วก็เจ้าจิมา หาแซ่บได้ไปทางนั้นก็ขนาดบ่ได้ตำยังแซ่บได้เลย ขนาดบ่ได้ตำน่ะ
นั่นยังบ่มีเป็นหัวใส่เลยนะบอกไหม
อืม ถืออันไม้ไปแล้วกับคันจ้องไปแล้วแล้วเฮ็ดว่าขอเด้อโต
น้องบิวตี้
คันบ่ให้ก็สิว่าอันใดดอก
ไปได้เพิ่นนั่นไหนติ
อืม
เอาถือไปเฮาวางแผนไว้เรียบร้อยเนาะเจ้าบ่ให้บ่ได้เด้
พี่นางจะไปเอายังกินเนี่ย
สิต่อยเลยนะ
ข่อยสิต่อยบ่แฮง
เออ
อันนี้แบบเป็นการบังคับทางอ้อมเด้
เอ้าบ่ได้เฮ็ดเอาแน่แท้
เจ้าบ่ให้ข่อยบ่ได้ข่อยเตรียมพร้อมบ่เลยวะ
บ่ได้เด้ อันที่ว่าบ่ให้ไม้นะมือเขาก็มีอยู่บัดนี้ ไปจี้เอาอยู่อะ
คันข่อยบ่มีใหม่ข่อยก็สิขึ้นไปคือลิงนี่แหล้ว
อืม
จักแล้วขึ้นไปที่ข้างหน้ามันสิดีจักแล้วเนาะ
ดีนะ
เอาสิเป็นหยังซอยนั่นกะ ข่าวๆก็เฮาไปซอยกับลากเขาก็ห้วยพวกบัวหัวหอมไปซาวที่กัดในแล้วมันเป็นหยัง
ใครกว่าใครมีใครกว่าหมักชงงอกคือ
หาทางนั้นก็นำมาเด้อเฮ้ย
ถั่วงอกกะมันแบบนึง
มาหมุนเข้าในเด้อบัดนี้
ถั่วงอกต้องลวกแล้วถั่วงอกน่ะ
กินแล้ว
อืมจะกินมาบ่
กินเนาะได้กิน
ปีนี้เฮาบ่ลวก
บ่ายบ่ายบ้าง
ตามมาหุ้ย
ตามจนกว่าไปบ่ เยอะก็คือตามแซ่บบ่มาตามกินเนาะ
แซ่บอยู่มันอิ่มหมกเงือพร้อมเขาอ่ะ
อืม
คันบอกเอาแกงไม่ไปพาบ้านเสียดเล็กว่ะ
พักกันกินเก่งไหมพักกันนั่งกองคูณเบื่อเขาก็มา
อืม
อิ่มแฮะ ไปหน้าพอแกงมาแกงไม่กินมากกินมากกินนี่ว่ะไม่ได้โตหมูแล้วจะเอายาเจ้าแล้วว่ะข่อยอิ่มแล้วว่ะ
ข้างคือยังแบบทำแบบนั้นนะ
อืม เราให้แกงให้กินบ่แกง
ค่ะแล้วเราเลยถึงแกงชูกิน เราสิแกงชูกินเพิ่นบ่กินเพิ่นกินเลย อันนี้ตัวกินดีเนี่ยตัวเราเนี่ยเนาะ
ดูดิเก่งตำหุ่งว่ะตำหุ่งโหก่อนนะเขาตำหุ่งเลย
ไม่อ้วนตำอยู่ยังไง
เอ้าข่อยว่าเจ้าไปกินเหล้าข่อยบ่ไปเวียกข่อยเลยกินปะว่ะจะไปเวียกข่อยจงอยู่แล้ว
โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิกินป้าเลยก็ไปแล้วบัดนี้
กินเหล้าเธอไปชวน ใกล้ว่ะ
สิไปหาดิอยู่จงอยู่แจเพิ่นแล้วบ่น้ำลายอันอื่นเอื้อกอยู่เด้
มา
ไปกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดีเด้อมีอ้วน
ไปนั่งเรื่องเขามักเสกว่ะ
เสกไปจะพูดตำ
โดยพอกันในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นะก็อยาก